สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2563 ครับผมนะฮะอยู่กับนะฮะในส่วนของโครงการคนละครึ่งเหมือนเดิมครับ วันนี้ฮะในส่วนของวันที่ 21 ตุลาคมเนี่ยนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของโครงการเนี่ยนะครับผ่านมาแล้ววันที่ 16 เนาะเปิดลงทะเบียนครับ 16 17 18 19 20 นะฮะผ่านมาแล้ว 5 วันครับผมนะฮะในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับในส่วนของการลงทะเบียนล่าสุดนะครับมีจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับจากโครงการต้องบอกว่าเป็นโครงการที่มีโควต้าหรือเขาเรียกว่าจำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์นะครับ10 ล้านคนเท่านั้นนะฮะ ปัจจุบันครับผมวันที่ 21 ตุลาคมฮะผมเปิดช่วงประมาณนะครับตี 5เนาะเดี๋ยว6โมงเช้าวันนี้นะครับใครก็อาจจะได้ดำเนินการนะครับลงทะเบียนต่อนะครับ ปัจจุบันครับผมนะฮะอัปเดตวันที่ 21 ตุลาคมครับผมหลังจากที่ใช้สิทธิ์ไปแล้ว 5 วันนะครับสิทธินะครับที่รัฐช่วยจ่าย 50% ครับผมไม่เกินวันละ 150 บาท สูงสุดเนี่ยนะฮะไม่เกิน 3,000 บาทตลอดระยะเวลาโครงการครับสิทธิคงเหลือครับผมอยู่ที่ 3,638,441 สิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือยังคงเหลืออยู่ถ้าพูดง่ายๆครับผมอีกหนึ่งนะฮะลักษณะก็คือว่า รับสิทธิ์ไปแล้วครับผม 6,361,559 สิทธิ์นะฮะหรือคิดเป็นครับผม 63.6% นะครับอันนี้ก็นะครับผ่านมาเขาเรียกว่าก็จะแตะ 70% แล้วนะครับยังไงก็ถือว่านะครับเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการเนาะนะครับแล้วก็ที่จะมาช่วยกระตุ้นนะในช่วงของการใช้จ่ายนะครับภาคประชาชนนะครับในช่วงของโค้งสุดท้ายของปี 2563 นี้นะครับโครงการนะครับสิ้นสุดนะครับวันที่ 31 นะครับธันวาคมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับมาอัปเดตและแบ่งปันกันนะครับวันนี้ครับผมนะสิ่งที่จะชวนพวกเรามานะครับพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของ การที่เราเนี่ยดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการได้รับนะครับSMS นะจากการเข้าไปที่ www นะครับคนละครึ่ง .com ในการลงทะเบียนเนาะนะครับรวมไปถึงนะฮะการลงทะเบียนแอปพลิเคชันที่เรียกว่าแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็ทำการนะครับยืนยันนะบัญชี G-Wallet ของเรานะครับเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับใครที่ยังไม่มีกล่องนะครับของสิทธิ์คนละครึ่งนะฮะท่านอาจจะต้องรอวันที่ 23 นิดนึงใครที่บอกว่ายังเติมเงินไม่ได้นะครับอันนี้ก็ เพื่อจะให้มั่นใจนะครับในเรื่องของการเติมเงินคนละครึ่งหรือโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับท่านอาจจะรอกล่องขึ้นก่อนก็ได้หรือไม่รอท่านก็สามารถที่จะใช้ เขาเรียกว่าเป็นบัญชี G-Wallet เนาะ ID 15 หลักของเราท่านก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะเอาเลข 15 หลักเนาะที่เป็น G-Wallet ID 15 หลักเนี่ยนะครับทำการเติมเข้าเลยผ่านทางด้านของ Mobile Banking ก็ดีนะครับหรือจะเป็นทางด้านของQR พร้อมเพย์นะครับได้ลอง QR พร้อมเพย์แล้วครับผมนะง่ายมากนะครับเราแค่กด QR barcode นะครับขึ้นมาแล้วก็ทำการสแกนยิงโอ้โหเร็วมากครับผมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะเพราะว่าวิธีการเติมเงินเนี่ยนะครับในเรื่องของการเติมเข้าบัญชี G-Wallet เนี่ยมีด้วยกัน 3 วิธีนะครับอย่างที่นะฮะในช่องเราเนี่ยได้แบ่งปันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าน Mobile Banking ก็คือแอปพลิเคชันในมือถือของเรานี่แหละนะครับโดยใช้รหัส G-Wallet ID 15 หลักเป็นตัวนะครับเขาเรียกว่าเลือกนะครับแล้วก็ลงหมายเลขตรงนี้ลงไป 15 หลักเนี่ยฮะแล้วก็กดจำนวนเงินว่าเราจะเติมเข้าไปในบัญชี G-Wallet ของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำการกดนะครับจำนวนเงินแล้วก็กดโอนเลยนะครับรวมไปถึงนะฮะในเรื่องของการที่เราจะใช้นะครับ QR ที่เป็นพร้อมเพย์อันนี้ง่ายนะครับลองแล้วง่ายมากๆนะครับแล้วก็วิธีที่ 3 ก็คือเติมผ่านตู้ ATM นะครับหลายท่านยังถามมาอยู่นะครับว่าเอ๊ะถ้าไม่มีบัญชีกรุงไทยท่านสามารถเติมเงินหรือใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ไหมสามารถใช้ได้ครับผมอย่างที่บอกว่ามันเติมเงินได้หลายธนาคารนะฮะท่านไม่มีบัญชีกรุงไทยท่านก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับรวมไปถึงนะฮะในส่วนของใครที่ถามมาว่าเฮ้ยเราสามารถให้เพื่อนหรือให้ญาติหรือให้คนอื่นเนี่ยเติมเข้ามาได้ไหมได้ครับผมเราแค่กดนะครับในส่วนของตัว G-Wallet ID 15 หลักของเรานะครับให้นะฮะคนที่เราอยากจะเติมนะหรือเติมให้เราเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ครับผมนะเมื่อเราพร้อมเรียบร้อยนะครับมีเงินในบัญชี G-Wallet แล้วได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้ววันนี้จะพาท่านนะครับมาค้นหาร้านค้าว่าวิธีการค้นหาร้านค้าเนี่ยนะครับมันมีวิธีอย่างไรนะครับในเรื่องของการอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่จังหวัดนี้ร้านมันอยู่ไหนบ้างนะครับเพราะว่า มันอาจจะใช้เวลาเนาะถ้าเราจะไปตะเวนเนี่ยฮะแต่มันจะเร็วมากครับผมที่มันมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีช่วยเรานะครับ www นะครับ คนละครึ่ง .com จัดการบริหารเรื่องของการค้นหาร้านค้าได้อย่างรวดเร็วครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมาดูแล้วก็มาเข้านะครับว่าวิธีการเข้าหาหรือค้นหาเนี่ยนะครับเรื่องของของกินนะฮะของใช้หรือร้านอาหารทั่วไปมันจะค้นหาได้อย่างไรอ่ะมาดูกันเลยครับ เวลาเราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับผมก็จะมีปรากฏหน้าแรกนะครับอันนี้คือหน้าหลักถูกไหมครับก็จะมีในส่วนของตัวหน้าแรกนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับโครงการรวมไปถึงวิธีการเข้าร่วมรับสิทธิ์นะครับค้นหาร้านค้าใครที่อยากจะดูจำนวนนะครับเราก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับสมมุติเรากดดูตะกี้ที่ผมบอกไปแล้วเนาะนะครับกดดูปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับตัวเลขก็คือว่าสิทธิคงเหลืออยู่ที่ 3,638,441 สิทธิ์นะครับนี่คือเป็นในส่วนของที่ยังเหลืออยู่นะครับเอาละวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของตัวค้นหาร้านค้ากันตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับ1ที นะครับพอกดเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมีนะครับปรากฏว่าค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งตรงนี้สามารถนะครับค้นหาชื่อนะครับหรือร้านนะฮะในเรื่องของเครื่องดื่มร้านอาหารร้านธงฟ้านะครับต่างๆได้นะครับหรือถ้าเรายังไม่กดข้างบนถูกไหมเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่งฮะ ก็จะเป็นประเภทร้านค้าแบ่งเป็น4กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเนี่ยเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มครับกลุ่มที่2ครับผมเป็นร้านธงฟ้านะครับกลุ่มที่3ก็จะเป็นกิจการร้าน OTOP นะครับแล้วก็กลุ่มที่4เนี่ยจะเป็นสินค้าทั่วไปนะครับเลื่อนลงมาอีกครับผมนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นแผนที่นะเป็นแผนที่โอ้โหแบบ เอาเป็นว่าแบบว่าติ๊กได้เลยนะครับข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยพวกเราครับถ้าดูนะค้นหาตามจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีอันนี้คือทั้งหมดอยู่ถูกป่ะนะครับถ้าเราค้นหาจังหวัดเราก็สามารถติ๊กดอกดาวตรงนี้ได้แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนาะนะครับแต่เราดูตรงนี้ก่อนนิดนึงฮะเห็นไหมฮะปทุมธานีมีร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งณตอนนี้นะครับก็คือสามารถใช้ได้ครับ 3,462 ล้านเห็นไหมครับนนทบุรีอย่างเงี้ยครับผมโอ้นะฮะมีเยอะกรุงเทพมีถึง 23,504 ล้านค้านะครับอยู่จังหวัดไหนอยากดูได้ครับผมนะเราก็เลื่อนดูได้เลย นะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับเป็นยังไงนะครับพระนครศรีอยุธยาก็มีร้านค้าที่ร่วมโครงการแค่ 2,352 ล้านนะครับสมมุติมาภาคเหนือบ้างนะผมอยู่ภาคเหนือนะครับ เรามาดูภาคเหนือนิดนึงนะครับ มาดูเชียงใหม่กันหน่อยแล้วนะครับ นี่ฮะเชียงใหม่นะครับก็อยู่ที่ เชียงใหม่นะครับอยู่ที่ 5,985 ล้านค้าที่เข้าร่วมโครงการครับผมนี่นะฮะอย่างเจ๋งครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยเราค้นหายังไงบ้างสมมุติว่าเรากดนะครับในส่วนของตัวช่องค้นหาตรงนี้นะครับเนาะมันก็จะมีบอกอีกครับว่าเฮ้ยร้านค้าเครื่องดื่มไหมหรือร้านโอท็อปหรือร้านธงฟ้าเห็นไหมติ๊กเนี่ยมันจะมีบอกนะครับสมมุติผมต้องการร้านธงฟ้าแล้วกันเนาะนะครับร้านธงฟ้าเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าบอกนะครับ อยากกินข้าวร้านอาหารก็เลือกได้นะครับเอาสักหน่อยยกตัวอย่างครับร้านอาหารแล้วกัน เมื่อติ๊กเข้ามาครับผมก็จะมาปรากฏนะครับหน้านี้เลยก็คือค้นหาร้านค้านะครับที่เป็นร้าน OTOP ทั้งหมดนะตรงนี้หน้านี้นะครับหรือจะเป็นร้านอาหารเลือกได้ครับฝั่งนี้นะครับหน้าจอมันก็จะมีร้านชื่อบอกนะครับ แต่แน่นอนว่าเราต้องโฟกัสที่ไหนครับจังหวัดก่อนถูกป่ะเดี๋ยวเรามาดูจังหวัดผมขออนุญาตเชียงใหม่เลย นะครับมาที่เชียงใหม่เลยนะครับ นี่ฮะเชียงใหม่นะครับผมก็จะเลือกเชียงใหม่ตรงนี้นะครับติ๊กเลือกไปเลยครับตรงจังหวัดตรงนี้นะครับเลือกเชียงใหม่ครับคลิกไปหนึ่งที เมื่อเราทำการเลือกเชียงใหม่แล้วนะครับยังกรุณาเลือกได้ด้วยเนาะราคามีเลทครับผมนี่โอ้ดีมากๆครับผมนะสุดยอดสุดยอดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวราคานะครับที่จะให้เราได้เขาเรียกว่าทำการดูด้วยว่าเฮ้ยเราอยากต้องการใช้เท่าไหร่สมมุติว่าเราจริงๆโครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาให้เรา150ใช่ป่ะแล้วเราก็ เติมได้นะครับจริงๆเติมได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับอยู่ที่ราคาแล้วงานสมมุติผมบอกว่า ประมาณ100ถึง300 บาทแล้วกันนะผมเลือกตรงนี้ นี่ มาแล้วครับ ผมเลือกราคาเรียบร้อยนะครับจริงๆมันมีบอกอีกด้วยนะว่าเฮ้ยประเภทของร้านอาหารเครื่องดื่มเนี่ยคุณอยากจะดูอะไรนะครับสมมุติว่าผมอยากจะกิน แหมจริงๆมีเยอะเลยนะร้านอาหารทั่วไปร้านตามสั่งอาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะชาบูสุกี้ยากี้ หรือหม้อไฟเนี่ยมีหมดเลยเอาผมต้องการเป็นโอ้มีคาราโอเกะด้วยนะครับ อ่ะอยากจะบุฟเฟ่หน่อยดิบุฟเฟ่นะครับจริงๆมีเยอะแยะเลยนะครับขออนุญาตเป็นบุฟเฟ่แล้วกันนะอยากกินบุฟเฟ่ติ๊กบุฟเฟ่เลยครับ นี่มาแล้วครับผมเชียงใหม่ มีร้านอะไรบ้างนะฮะมาดูกันหน่อยครับผม นะฮะร้านแรกที่ปรากฏครับผมอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับผมเป็นบุฟเฟ่นะ ม่วนใจณภานี่นะครับหรือนะครับอันนี้ปิดอยู่นะครับอันนี้เปิดอยู่ด้วยนะมีสถานะนะครับร้านนะครับ ตังฟูบุฟเฟ่หมูจุ่ม นี่ฮะผมนะครับบอกแนะนำด้วยนะเมนูแนะนำครับผมบุฟเฟ่หมูจุ่ม149 บาทครับนี่บุฟเฟ่หมูกระทะครับ159 บาทครับผมนี่เป็นร้านบุฟเฟ่ครับรวมเครื่องดื่มนะฮะมีทั้งหมูจุ่มหมูกระทะสุดยอดน้ำจิ้มรสเด็ดว้าวนะครับแม่เห็นแล้วก็น่าจัดนะอ่ะสมมุติว่าผมต้องการร้านนี้แล้วกันนะมันโดนผมก็ทำไงครับ คลิกเข้าไปเลยลองดูซิได้ไหม อ่ะมาแล้วครับผมลิงก์เข้ามาที่หน้านะครับตั้งฟูบุฟเฟ่หมูจุ่มนะเรียบร้อย สิ่งที่เราจะได้เห็นนะครับผมก็คือร้านนี้ครับผมนะก็มีบอกนะครับตะกี้เหมือนกันครับผมเรื่องของเมนูแนะนำเนาะบุฟเฟ่ดังกล่าวนะครับและที่สำคัญครับผมนี่ นะครับช่วงราคาบอกกิจการสิ่งอำนวยความสะดวกข้อมูลการเดินทางครับผมมีด้วย ท่านลูกค้าสามารถจอดรถได้ตั้งแต่หน้าร้านนะครับเกมถึงนะฮะ หน้าโรงเผือกนะครับหากด้านหน้าเต็มนะฮะสามารถจอดได้ในบ้านได้นะครับหรือแจ้งพนักงานเพื่อแจ้งที่จอดรถด้านหลังร้านได้ค่ะนี่ติดต่อเบอร์ชัดเจนครับผมนี่มี Facebook ด้วยครับแม่เขาถ้าอยากจะไปดูรีวิวอะไรก่อนก็ได้นะครับแผนที่ครับผมท่านสามารถที่จะกดนะครับเพื่อจะเข้าไปหรือเดินทางได้เลยนะนี่คือความง่ายนะของสมัยใหม่นะครับก็คือกดเข้าไปเลยครับผมเดี๋ยว GPS มันจะนำทางให้เราไปเองนะครับผมนะมีแผนที่บอกครับผมอยู่ที่ 17/5 ครับผมนะ ท่าสาราครับเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมนี่คือรหัสไปรษณีย์โอ้โหพระเจ้าครับ ไปเลยไหมนะฮะ <laughs> นะผมก็โอ้โหต้องบอกว่าอ่ะใช้สิทธิ์กันครับผมนี่คือเป็นตัวอย่างครับในเรื่องของเขาเรียกว่าอาหารนะครับบุฟเฟ่ทีนี้ไปดูอย่างอื่นนิดนึงครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูที่ เป็นหมวดอื่นบ้างนะครับหมวดอื่นบ้าง กินเรียบร้อยแล้วเนาะเขาเรียกกินของคาวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เขาเรียกว่าตบด้วย ช็อปหน่อยฮะช็อปหน่อยนะครับผมขออนุญาตไปที่สินค้าทั่วไปสิ เมื่อเราติ๊กสินค้าทั่วไปนะครับผมยังอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยู่นะฮะนะครับตรงนี้ราคานะครับสามารถใส่ได้นะครับเราก็เลือกได้ว่าคุณต้องการใส่ราคาเท่าไหร่นะครับผมใส่100บาท สมมุติใส่100บาทนะครับ มีสูงสุดด้วยนะครับอ่ะ300บาทเหมือนเดิม นะ แล้วก็ เป็นประเภทสินค้านะฮะประเภทสินค้าก็จะมีครับร้านขายของฝากก็มีนะร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ทุกประเภทเฮ้ยมีรถยนต์ด้วย ร้านขายรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ร้านขายอุปกรณ์เพื่อการกีฬาครับผมร้านขายสินค้าการเกษตรนะครับเอาน่าสนใจสมมติผมไปติ๊กในเรื่องของตัว ร้านขายรถยนต์มอเตอร์ไซค์สิ นิดนึงครับผมติ๊กเลย นี่นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัวอู่รถพิพัฒน์นะครับพีรพิพัฒน์นะครับก็เป็นร้านขายหรือเช่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์นะอันนี้คือถ้าติ๊กในเรื่องของตัวรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับเอาเป็นอะไรดี มีอย่างอื่นเยอะแยะนะครับผมมีเสื้อผ้านะครับมีเสื้อผ้าเนี่ยขอดูเสื้อผ้าหน่อยสิ โอ้โหเสื้อผ้าเยอะครับผม นะโอ้นะครับ แหม สมมติผมมาเจอถูกใจครับผมนะร้านทองดีนี่นะครับผมเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับเครื่องประดับนะครับหรือสินค้าแฟชั่นสมมติผมเลือกเข้าไปดูดิ เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีนะครับเหมือนเดิมครับในเรื่องของตัวGPS ให้ท่านสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับนะตั้งอยู่ที่ไหนบอกชัดเจนนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับค้นหาเนาะนะครับก็นะฮะไม่ยากครับผมนะอย่างที่บอกครับหลักๆก็คือเข้ามาในหน้าอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็เลือกประเภทร้านค้านะครับว่าร้านค้าเราต้องการเลือกแบบไหนจังหวัดนะครับที่เราต้องการที่เราอยู่นะครับก็เลือกได้นะครับจริงๆช่องหนึ่งเนาะ อำเภออย่างเงี้ยเนาะโอ้น่าจะเหมาะขนาดนะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือเป็นเบื้องต้นนะครับในเรื่องของการที่เราจะค้นหานะครับในเรื่องของตัวร้านค้านะครับก็มีวิธีการง่ายๆเนาะไม่ซับซ้อนอะไรครับผมในเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com เนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับจัดการให้กับทางด้านของผู้ใช้เนี่ยหรือเขาเรียกประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อจะนะใช้บริการเนาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการแล้วกันครับท่านหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรา ขี่รถตระเวนได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งก่อนแล้วกันในเรื่องของการเตรียมพร้อมว่าสิ่งที่เราจะต้องการเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ไหนมันอยู่จุดไหนนะครับในสมัยปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก็เข้ามาช่วยเราในเรื่องของการจัดการและบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมในเรื่องของการค้นหาร้านค้านะครับคิดว่าไม่น่าจะยากในเรื่องของกับทุกท่านที่อยากจะค้นหานะครับในส่วนของเขาเรียกว่าร้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับนะร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับหรือร้านโอท็อปนะครับร้านธงฟ้าหรือสินค้าทั่วไปก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะนะเลือกนะครับในเรื่องของจังหวัดได้รวมไปถึงช่วงราคาที่เราต้องการนะครับทีนี้มีหลายท่านนะครับถามมาว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการซื้อวันนั้นเนี่ยนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่สมมติผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะราคาอยู่ที่400 บาท เราจะต้องมีการจ่ายอย่างไรบ้างโอเคย้ำนะครับราคา400 บาทนะครับที่เราจะใช้จ่ายในวันนั้นนะครับสมมตินะครับเราไปซื้อนะครับของเครื่องใช้นะครับรวมแล้ว400 บาทเราจะต้องมีการจ่ายอย่างไรนะครับเอาละอันแรกคิดง่ายๆครับผม400 บาทเอาไปลบ150 บาทก่อนนะครับที่รัฐทำการให้เราถูกไหม400 บาทลบที่รัฐให้เรา150 บาทนะครับก็จะเหลือนะครับ250 บาท นะครับ250 บาทเอามาจากไหนก็เราก็เติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือบัญชี G Wallet ของเรา250 บาทนะครับแล้วก็ไปทำการอะไรครับสแกนถุงเงินของร้านค้า400 บาทตะกี้นี้นะครับเงินมันก็จะวิ่งมาอัตโนมัติเลยคำนวณให้เราเลยครับว่า150 บาทคุณได้ใช้สิทธิ์ในวันนั้นเรียบร้อยแล้วเต็มโควต้าเพราะได้แค่150 บาทต่อวันใช่ไหมโครงการที่รัฐให้เรานะครับหรือเขาเรียกจ่ายช่วยส่วน250 บาทก็จะวิ่งมาอะไรครับมาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเราโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องไปกรอกอะไรนะครับแล้วก็ดูว่าโอเค150 บาทของรัฐให้ถูกต้อง250 บาทนี่คือจากแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราบัญชี G Wallet ของเราถูกต้องรวมแล้วเป็น400 บาทนะครับก็แค่กดยืนยันนะครับแล้วก็ดำเนินการจ่ายแค่นั้นเองครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกินนะครับในส่วนของนะครับโควต้านะครับไม่ว่าจะเป็นคือเต็ม limit ในวันนั้นเนี่ยท่านสามารถใช้ได้คือ300ถูกป่ะอันนี้คือถ้าคนละครึ่ง รัฐจ่าย150เราจ่าย150จบแต่ถ้าเกิน300ไปนะครับเราก็จะจ่ายมากกว่ารัฐให้ขึ้นอยู่กับว่าราคาสินค้านั้นมันเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างตะกี้คือ400ก็ชัดเจนรัฐจ่าย150เราจ่าย250อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ถือว่าเป็นการที่ให้พวกเราได้มองเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นนะครับส่วนใครที่นะครับเขาเรียกว่ารอ SMS นะครับที่บอกว่า3วันเนี่ยนะฮะยังไม่แจ้งเลยนะครับอันนี้เห็นใจและเข้าใจจริงๆครับผมไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะครับไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับหรือใส่ข้อมูลผิดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าท่านยังไม่มั่นใจนะฮะท่านก็สามารถที่จะโทรสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับธนาคารกรุงไทยเนาะนะครับเบื้องต้นได้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าเฮ้ยมันผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยหลังจากลงทะเบียนเนี่ยทำไมยังไม่ได้รับสิทธิ์สักทีนะฮะนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเข้าใจอยู่ว่าแรกๆมันอาจจะซับซ้อนแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการลงทะเบียนต่างๆเนี่ยมันหลายขั้นตอนครับแต่ถ้าทำเสร็จแล้วครับนี่หมูหมูเลยท่านก็ใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่นะครับแรกๆอาจจะฝืนความรู้สึกเนาะนิดนึงว่ามันโครงการนะมันมีขั้นตอนอะไรมันยุ่งยากและซับซ้อนมากเลยนะครับเข้าใจครับแต่ว่าถ้าเราได้ลงมือทำแล้วทุกอย่างครับมันมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับที่เขาเรียกว่ากำลังพยายามเรียนรู้อยู่และเราก็เชื่อมั่นว่าท่านสามารถทำได้แน่นอนนะฮะและถ้าไม่ได้จริงๆนะครับท่านก็จะมีลูกหลานคอยช่วยท่านอยู่นะมีคนอื่นคอยช่วยท่านได้นะครับรวมไปถึงช่องเราท่านสามารถพิมพ์มาสอบถามได้ขออนุญาตนะตอบช้าหน่อยครับแต่พยายามไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยตอบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถ้าเป็นประโยชน์ครับผมก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเรานะครับได้เขาเรียกว่าหาข้อมูลเนาะและวิธีการง่ายๆเพื่อจะมาช่วยสนับสนุนให้ท่านได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับผมและที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราเลยทีเดียวนะครับเพราะเราก็จะนำข้อมูลดีๆนี้แหละมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันครับผมวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ